อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ในเมืองที่ เป็นชาวเกษตรกรนะครับ แล้วก็อยู่นอกชานเมืองเลยแล้วกันนะตอนนี้ เอาละ เขาจะให้เราสร้างอะไรกันนะตอนนี้ โอเค มีกำแพงนะ เขาให้เลือกเราเลือกรั้วว่ะ อ่าฮะ อ่า แล้วไง สร้างให้หมดเลยปะ โอเค นี่คือบังคับอยู่แล้วนะครับผม อันนี้คืออะไร ต้องการอะไร ไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ย เขาจะทำอะไรเอ่ย คือตัวละครเราหรือว่าไง ผมจะรอดูเขาจะเดินไปไหนเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย <laughs> จับลากด้วยเหรอ แล้วไงต่อ คือเดินไปเรื่อยๆ ตกน้ำไหม ตกน้ำเลย เฮ้ย <laughs> ตกน้ำก็ได้เออ โอ้ my god โอ้ goodness เลย แล้วนี่อะไร เดินข้ามไปได้ไหมเนี่ย เดินทะลุด้วยมั้งเนี่ย เดี๋ยวเดินใหม่ดิ เดินใหม่ เดินใหม่ โอ้ my god เดินทะลุครับผม โอเค เจ๋ง แล้วตัวเราจะเดินไปไหนเนี่ย เดินไปไกลแค่ไหน เดี๋ยวลองดูนะครับผม แต่ว่า ตอนนี้ โอ้ยดูแบบสามมิติเลยนะ เออ เขาก็บอกว่าเกมนี้นะครับ สร้างแบบ เออ แบบบ้านสามมิติกันเลยทีเดียวเชียว เอาละ ก่อนอื่นเนี่ย ผมขอดูพื้นที่ก่อนนะผมว่าเรามีพื้นที่กี่ตารางเมตรนะครับผม
เรามีไร่หนึ่งไร่สองไร่นะครับสามไร่สี่ สี่ไร่หลายไร่ห้าไร่หกไร่
โห เป็นหลายตารางเมตรเลยเนี่ย เราจะเริ่มจากไหนกันดี โอ้โห ก็หาตั้งนานนะครับผม คือผมอ่ะ เอางี้ทุกคน คือผมมองไม่เห็น quest ด้านล่างซ้ายมือนะครับ มันอ่านว่าอะไรนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่านว่าอะไร มันมองไม่เห็นนะผม เออ ผมก็หาตั้งนานที่แท้มันให้กดที่ woman ที่ผมเอาคนออกไปว่ายน้ำมานะผม โอเค ตอนนี้เราจะ ทำการตัดต้นไม้กันนะครับผม โอเค ตัดต้นนี้ไหมเนี่ย โอเค อ๋อ โอ้โห มีการระบบสั่นด้วยนะครับ โอเค got it เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรล่ะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดต้นไม้ไปสักประมาณ อ่า สี่ห้าต้นแล้วกัน เดี๋ยวผมขอไปตัดก่อนนะครับผม โอเค เฮ้ย เดี๋ยว เหมือนเกมมันจะดูบั๊กบั๊กนะครับผม เกมนี้ ไม่เป็นไรครับ เราให้อภัยกันได้ครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอไปตัดไม้ก่อนนะครับผม แล้วไม้มันไปอยู่ไหน ได้ อ๋อ ต้นละหนึ่งอันเหรอ เฮ้ย ได้น้อยจังอ่ะ เดี๋ยวรอดู ได้ปะ โอ้โห ต้นละหนึ่งอันเลยนะครับผม โอเค ต้นละหนึ่งอันก็ต้นละหนึ่งอัน นี่ต้นไม้เกิดเองไหมเนี่ย ถามจริง ตีแล้วมันแตกเกิดเองเลยเหรอ เฮ้ย โหเกมนี้ทรัพยากรมันเยอะมากเลยครับผมโอ้โหคือบอกว่า บอกได้เลยว่านี่คือแบบ ตีปุ๊บเกิดปั๊บ what อะไรครับเนี่ย เอาล่ะไหนมาดูซิเราสร้างอะไรได้บ้างครับผมมา ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราขอดูทรัพยากรพื้นที่นะเราสามารถปลูกพื้นดินได้ปลูกรั้วได้แล้วก็ บ้านนะครับผม เอาล่ะเฮ้ยปลูกต้นไม้ได้ด้วยว่ะอย่างนี้ถ้าเกิดเราปลูกต้นไม้หมดแมป เชียน่าสนใจ ปลูกต้นไม้หมดแมปไหนวะ มา กูจะปลูกต้นไม้ให้หมดเลยกูรักโลกมาก มาไหน เฮ้ยถามจริงไม่ใช่ ต้องเอานี้ออกมากัน นี่นะผม ปลูกได้เลยเอ้ยปลูกไปดิปลูกไปดิ
ปลูกอีกปลูกอีก ปลูกให้เยอะๆอ่ะไปแล้ว ปลูกปลูกปลูก เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไร ไม่มีอะไรนี่หว่า คืออะไรอ่ะ งงมากอ่าปลูกเข้าไป นี่แน่ปลูกบอกเลยว่ารักโลกมากปลูกให้ชิดไกลๆว่าเจ๊เก้ปลูกให้ชิดกันเชี่ย what the fuck ปกตินี่ป่าไม้ต้องปลูกกันห่างๆหน่อยนะผมเออมันจะได้โตกันแบบโตกันแบบรึบรับรึบรับเอาเป็นว่านี่คือสวนฟาร์มของเรา แล้วกูไปทำอะไรครับเนี่ยกูยกแผ่นดินขึ้นมาทำไม ฮะทำเพื่ออะไรอ่ะ เอาขึ้นไปเอาขึ้นไปโอเคเอาขึ้นไปโอเค
เชีย what the fuck โอเคสร้างอะไรได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดสร้างซ้อนกลับไปได้ปะถ้าเกิดสร้างซ้อนเป็นไง พอสร้างซ้อนก็ไอ้นี่ครับผม การที่เรานะครับผม จะ ทำแบบว่าทำให้การปลูกต้นไม้เนี่ยเร็วขึ้นก็คือการทำอย่างนี้ <laughs> มันต้องมาไล่ที่ต้นน้ำนะครับผมโอเค let's go นอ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 โอ้โห ปลูกไปถึง ปลูกไปถึง เดี๋ยวเดี๋ยว ปลูกไปถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โหทะลุหลังคา เอาออกก่อน cancel ครับผม cancel cancel นี้ด้วยอ่ะ โอเค นะปลูกต้นไม้ต่อนะครับผม ปลูกให้เป็นป่าทึบไปเลยแล้วกันนะครับ เอาละ พวกเรารักต้นไม้มาก เชี่ยแม่งทะลุบ้านไปเลยมึง cancel ด้วยอันนี้โอเค เอาอีกเอาอีกแถวนึงแล้วกันเอาอีกแถวนึงนะเออเดี๋ยวเราไปเล่นอย่างอื่นต่อ <laughs> เชี่ย นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละพวก เอาละ ปุ๊บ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 นี่ นี่คือป่าสนที่ผมเป็นคนสร้างขึ้นมาเองนะครับท่านผู้ชม แบบว่ามันดีเกินนะครับผมเอาละ เราไปดูกันต่อนะครับว่า คือยังไงทรัพยากรบ้านเราก็ไม่มีวันหมดนะครับผม เฮ้ยถังเบียร์ไม่ชอบอ่ะไม่อยากกิน เอาล่ะนี่มันคืออะไรแอ่งน้ำครับผมโอเค เฮ้ยเจ๋งเลยนะเนี่ย เฮ้ยอันนี้เรือใช้เลเวลเยอะเลยอะ อยากสร้างเรือเดี๋ยวสร้างใกล้ๆเดี๋ยวสร้างใกล้ๆแล้วเราไปล่องเรือกันเถอะแต่มันต้องมีท่าน้ำเปล่าวะหรือว่าไม่จำเป็นต้องมีบนกันโอเค เอาล่ะไอ้หนู ไปล่องเรือกันเถอะ ไปล่องเรือกันน้อง น้องชาย โอเคเฮ้ยพัมกินฟักทอง อ๋อถูนไม่ได้อ๋อมีไว้ทำไมอะ เอาล่ะ นั่งได้ไหมนี่ ได้ปะ เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป โอเค เดี๋ยว โอเค เอ้า คือไม่ได้เหรอคือเกมนี้คือเกมนี้มีเรือแต่แต่แต่ใช้ไม่ได้เหรอครับ อะไรวะ อ้าว แย่ละ แผ่นแผ่นดินกูหายไปแล้วเนี่ยแผ่นดินกูไปไหนนะ เดี๋ยวนะแผ่นดินกูหายไปไหนอะ เฮ้ยแผ่นดินหนอแผ่นดิน เออเอาออกไปให้หมดเลยอย่างนั้นอ่ะ อ๋อนี่อ๋ออ๋ออ๋อโอเค ว้าว โอ้สุดยอดไปเลย อืมแต่ค่อนข้างจะงงหน่อยนะครับปุ่มมันค่อนข้างงงนะครับผมโอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอนออกนะครับผม เราจะมาดูว่าเราจะสร้างอะไรได้อีก เดี๋ยวผมขอทำแผ่นดินก่อนตรงนี้แหละ โอเค โอเคครับผม แล้วตัวละครกูอยู่ไหนเนี่ย มึงจะบอกนะ ไม่ใช่แล้วตัวละครกูอยู่ไหนอะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะลูก ลูกอยู่ในนี้เหรอ โอเค เดี๋ยวดูดิ เฮ้ยช่วยกูด้วย ช่วยด้วยกูติด เกมบั๊กครับผม เกมแป๊บหนึ่งนะ อยู่ไหนลูกอยู่ไหนอยู่ไหน ลูกอยู่ไหนลูก เดี๋ยวผมต้องเคลียร์กัน เออคุณเอา โอเค เอาไปไหนอะเอาหายตัวเฉย เอา สมปองหายไปไหนลูก เฮ้ย หายไปไหนอะ เดี๋ยว กี้ยังเล่นกับพ่ออยู่ตรงนี้เลยนี่ สปอง หรือว่ามันอยู่ด้านล่างนี้ ลบ ลบคูน้ำออกไปก่อน เดี๋ยวผมขอเวลาหาตัวละครผมก่อนนะครับอ่านี่ไงเจอแล้ว โอ้โห ไม่ต้องหาแล้วลูก เอาเลยลูก ไป เราไปกันเถอะ อย่าอยู่ตรงนี้นานเลย เฮ้ย สุนัขจิ้งจอก เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย เราไปขุดนี้ได้ทุกคน ก่อนอื่นเนี่ย สวัสดี ฮัลโหล ฆ่าได้ไหมเอ่ย อ๋อ ไม่ได้ โอเค ไม่ได้ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ไปขุดเหมืองกันเถอะ ไหน มีเหมืองตรงไหนให้ขุดบ้างเนี่ย ตรงนี้ได้เลยไหม ขุดเลย เอาไม่ได้เว้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่มีเหมืองอ่ะ หรือว่าต้องมาขุดตรงนี้ เดี๋ยวลองมาดูกัน เฮ้ย แต่มีแผ่น โอ้ แผ่นดินใหญ่มาก แสดงว่ามันกว้างไกล กว้างใหญ่ไพศาลสุดๆเลยทุกคน มา มาถึงแล้ว สวัสดี first person เฮ้ย แล้ว แล้วเราจะมีที่ขุดไปทำไมในเมื่อมันขุดไม่ได้อะทุกคน ผมไม่เข้าใจแล้วนี่คืออะไร ไฟทอช ลนได้ไหม ลนต้นไม้ ลนไม่ได้อ่ะ แล้วเนี่ยขุดได้ไหม ขุด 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 ไม่ได้อ่ะ มันสร้างได้แค่เมืองเหรอ เฮ้ย ผิดหวังว่า เฮ้ย ผิดหวังอย่างแรงเลยเนี่ย ขับ ขับเรือก็ไม่ได้อ่ะ แต่ว่ายน้ำได้นะ แต่ขับเรือไม่ได้ ไหน Sell remove moment remove mouse เออ sell ไม่ได้อ่ะ เอ้า หายไปเลย เชี่ย เอ้า แล้วทำไมขึ้นไปข้างบนอ่ะลูก อ่า อ๋อ อ๋อ เกมบั๊ก เกมบั๊ก ทุกคนคือตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ คือถ้าเกิดจะบอกว่าเนี่ยเราสร้างบ้านได้ก็ ก็ใช่ครับผม เรามาเราสร้างได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะสร้างสักประมาณ เฮ้ย ฆ่าคนได้ไหม เชี่ย ฆ่าคนได้เหรอ อุ้ย ขอโทษครับผม ขอโทษ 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 หายไปละ หนึ่งประชากรหมู่บ้านเรา หายไปหนึ่งคน เหี้ย เราไม่มีประชากรแล้วเราจะผลิตลูกกันยังไงเนี่ย ก่อนอื่นเดี๋ยว เราไม่มีประชากร <laughs> หลงเหลืออยู่ในเมืองเราแล้วอ่ะ เราจะหาคนจากไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมขอสร้างเมืองก่อน เอาบ้านตรงนี้แล้วกันนะครับผม โอเค house มี house หนึ่ง house สอง house สามด้วยอ่ะ มันมันต่างกันยังไงอ่ะ Red House ไหนขอดูหน่อย Red House Red House เหมือนกับ White House หรือเปล่าที่ท่านประธานาธิบดีอยู่ ไม่ใช่นะครับผม โอเค อ่า Red House ครับผม แล้วจะมีใครมาอยู่ไหมเอ่ย วิแล้วเหมือนจะสร้างวัวได้ด้วยปะ สร้างสัตว์ได้ไหม Animal โอ้ เอาว่า วันนี้ขอสร้างบ้านสักสี่ห้าหลังแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวนะ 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 โอเค นี่ นี่แน่ นี่มันไม่ใช่ Red House แต่มันคือ Orange House เอาละ โอเคครับผมก็เกมก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้นะผมก็ คงไม่มีอะไรนะครับ ก็อาจจะ part หน้าก็คงมาสร้างเมืองให้เสร็จนะครับ แล้วก็สร้างประชากรของเราเองนะผมก็ เกมนี้ก็ถือว่าทำเกมมาได้น่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็เสียงเพลงนี้ก็เป็นการฟังเพลงที่ผ่อนคลายหูมากเลยนะทุกคนก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็เกมนี้ก็สามารถโหลดได้ในที่ App Play Store ได้เลยนะครับผม เอาไว้ part หน้านะครับผมว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับเกม เอ่อ Pocket Building นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมอ๋อ เมืองเราที่ป่าต้นไม้ ที่ทรัพยากรเกิดได้ไวที่สุดในโลก เจอกันครับผม